ครับวันนี้เราก็มาส่งคุณสมเกียรติจันทรานะครับ จะไปแข่ง Moto2 นะครับ เป็นปีที่ 4 นะครับ สมเกียรติเป็นนักขี่ รถมอเตอร์ไซค์รุ่น MotoGP ใน Moto2 นะเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัยนะครับ ในการฝึกซ้อมในการขยันขันแข็งอะไรเนี่ย เชื่อได้เลยครับว่าสมเกียรติเป็นคนที่มีวินัยพร้อม สิ่งที่สมเกียรติด้อยกว่าไอ้ นักขี่อื่นๆก็คือ นักขี่อื่นๆเขาเป็นเหมือนกับ home race ครับ สนามเขาเต็มเขามีความ ฝึกฝนเขาขี่ได้มากกว่า เราจำโค้งจำอะไรได้มากกว่าเรา แต่ว่าอย่าลืมครับ สมเกียรติเป็นคนฉลาดนะครับ สมเกียรติเป็นคนนักขี่ที่สามารถเก็บรายละเอียดได้เร็วมากนะครับ ก็ นับว่าปีที่ 4 ของสมเกียรตินี้แน่นปังเลยนะครับ สามารถที่จะพา ชัยชนะมาให้เราได้เฮนะ ผมคิดว่า ตอนนั้นปีที่แล้วนะ ตั้งเป้าไว้แค่ top 10 โอ้โห พูดไปแล้วเหมือนกับยอสมเกียรตินะครับ เกือบได้โพเดียมแล้วนะครับ ถ้าสมเกียรติไม่ตื่นเต้นตอนนั้นสมเกียรติตื่นเต้นมากไปเพราะสมเกียรติได้เลขตัวเดียวแล้วเป็นต้นมันจะได้นี่สมเกียรติแค่ตื่นเต้นแค่นั้นครับ ถ้าสมเกียรติไม่ตื่นเต้น เรามีได้เฮเลยนะครับ ผม ก็ขอให้ แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทุกคนนะครับ ช่วยกันเชียร์ คิงคองก้อง สมเกียรติจันทราเบอร์ 35 นะครับ เวลาเห็น Moto2 นะครับ จ้องเลยครับเบอร์ 35 คราวนี้อยู่แถวหน้าๆแน่ๆเลยครับ สมเกียรติ จะต้อง qualify อยู่แถว 2 ตลอดเลยนะครับ คอยดูสิครับว่าเป็นจริงอย่างที่ผมพูดนะครับ ขอดูนะครับผม